ตกใจหมดเลยนึกว่ามีเรื่อง ครับโอ้ยมาอีกแล้วโยมมาอีกแล้ว โดน โดนโดนมือย่ายโดนโดนมือได้โยมเดี๋ยวค่อยไปต่อสินที่หลัง หรือกูจะสึกดีเจออย่างนี้ อ่า เดี๋ยวค่อยคุยกันโยมเดี๋ยวทำวัดก่อน เธอบอกมาอีกแล้วมา มาอีกแล้ว เจริญพรโยม ครับ แม่ เจ้าภาพหน้าหาพรุ่งนี้คืนหนึ่ง รายได้ดีเหลือเกิน เอานะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบไว้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาเข้าไปใจเก็บรักษา
หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หัวยอมอะไรเนี่ย มาไม่ให้ส่งให้เสียงเลย ตกใจหมด
โอ้ตกใจกูน่าตกใจมึง
พระโยม
โอ้ยหลวงพ่อ
อืม
ช่วยผมด้วย
เป็นไรอ่ะ
ผมถูกฟัน
ถูกฟัน
ครับ
ไหนดูสิโยมถูกฟันซี่ไหนเนี่ย
คนละฟันแล้วไม่ใช่ถูกฟันแบบนี้
ใช่เปล่า รอ
หลวงพ่อผมถามได้อย่าง
ว่า
ไว้ทำไม
ไม่โกนมันหมด